สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกคนเลยครับผม มาแล้วลามาแล้วลาวมากินข้าวร้านครัวคุณป้าดีด้าอาหารตามสั่งครับ วันนี้นำเสนอเมนู พริกแกงปลาหมึกไข่ดาว ไข่ดาวสองฟองซึ่งที่นี่ปลากระว่าเนี่ยไข่แดงลูกค้ามาสั่งแมวไข่แดงให้ไข่แดงอีกสองหน่วย เป็นเส้หน่วยทั้งหมดทั้งเป้พิเศษครับพิเศษออก10 บาท น้ำซุป มาเลยครับกินข้าวทุกคนมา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  รอบเดียวนี่ทางนี้เลยว่าจ้าว่าจ้าวันเที่ยงวันเย็นพวกกำจบก้าวเลย กินรอบเดียวนะครับนะ จ้าเจียงกินกำเลย มือเดียวจ้ามือเดียว มาทุกคนใจยั่วๆจ้า <laughs> มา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 ทุกคนเลยนะ แม่ต้องใส่กลับไปไหนไม่ได้ต้องใส่แม่ตลอดก็แม่ก้าวก็แม่ก้าวก็แม่ขึ้นลิฟต์ ร้อน อร่อย ได้ยินเสียงรถงานนำก้านนะครับเพราะว่ารถวิ่ง บ่ายสามเดียว ไปทำบ้านล่ะ วันนี้เบอร์6ตกลอตเตอรี่สักใบนะพี่น้องเออ โดนจิตโดนใจไอ้ไก่เอ้ยตาไก่เอ้ย น้ำซุป ขยายกินแหวนมาเลยนะ กลัวคุณป้าดีดาอาหารตามสั่ง ป้าบอกเงียบมากเลย เหนื่อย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  เหนื่อยกินอย่างรวดเร็วครับเหนื่อยมากเลย ไป เหนื่อยมากเลยครับเหนื่อยจริงๆ ไข่ดาว แต่ค่าทุกวันนะ ต่างประเทศ โลกวิบวับบาทบางประเทศเป็น10 ล้านคนแล้วนะ ตายตายตาย ประเทศไทยนี่ดีนะครับนะ แต่ก็ไล่อยู่ เฮ้ย ฮ่าฮ่า เผ็ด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  ตอนนี้ขั้นกี่โมง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับนะ อย่าลืม กดไลค์ตาปูกันนะ กดไลค์ กด subscribe อยู่ข้างในครับอยู่ข้างในอยู่ข้างในครับ กดไลค์แม่ค้า <laughs> แม่ค้าขายปลาหมึก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ตาปูด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามารับชมนะแม่ค้าขายปลาหมึกจ้ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ปลาหมึก สดๆจ้า
ปลาหมึกสดๆจ้าแม่ค้าขายปลาหมึกจ้า เผ็ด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 
โลเท่าไหร่
คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า
โล 26
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะป้าก็ซื้อปลาหมึก ครัวดีดาอาหารตามสั่งมาเด้อ อิ่มแล้ว เช้าเที่ยงกลางวันเย็นมื้อเดียวจบข้าวกินอย่างประหยัดพอเพียงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอาซิดอาซิด ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพูดหน้าพูดแล้วพูดดี <laughs> โอ้ย ส่ำนี้แหละ ที่ได้ยินเสียงเพราะเสียงรถ ไม่แต่งเอฟเสียงอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าเสียงรถนั่งข้าง ร้านอยู่ข้างถนนเด้อจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า รักทุกคน เลิฟๆ ให้กำลังใจทุกคน สู้ สู้ไหมสู้ ท้อไหมท้อ สู้ สู้เว้ย <laughs>